จากการลงนามบันทึกข้อตกลงว่าด้วยความร่วมมือทางด้านการท่องเที่ยวรวมกันระหว่างจังหวัดสุราษฎร์ธานีและจังหวัดอุบลราชธานีภายใต้แนวคิดเข้าพรรษาเที่ยวงานแห่เทียนเข้าพรรษาของจังหวัดอุบลราชธานีออกพรรษาเที่ยวงานชักพระทอดพระป่าและแข่งเรือยาวจังหวัดสุราษฎร์ธานี และนำขบวนโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีท่านวิชวุฒิจินโตผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีท่านสสกาสินีโอภาสรังสรรค์และท่านประเสริฐบุญประสบท่านนายกเทศมนตรีนครสุราษฎร์ธานีท่านสมชายเสมณีท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสุราษฎร์ธานีท่านพงศักดิ์จ่าแก้วนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานีคณะผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาลนครสุราษฎร์ธานี ปีนี้จังหวัดสุราษฎร์ธานีได้เข้าร่วมงานแห่เทียนเข้าพรรษาจังหวัดอุบลราชธานี จำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปีถวยราชไฟธรรมงามล้ำเทียนพรรษาในวันที่ หนึ่งถึงสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เข้าร่วมการแสดงแสงสีเสียงและขบวนแห่เทียนโดยนำเรือพนมพระทางบกจากวัดอุทยารามหรือวัดโด เรือพนมพระทางบกขนาดเล็กรางวัลชมเชย ในงานประเพณีชักพระทอดพระป่าและแข่งเรือยาวประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตัวเรือขึ้นรูปด้วยขี้เสมือนจริงปั้นดิบขึ้นลายหน้าสิงขบเขี้ยวพุดตูม เดินเถาขึ้นกาบก้าน ขดสลับดอกด้านล่างใบตองตานี ตอนกีบกระจับเป็นม่านอุบะสามชั้นมาลาซ่อนทับลำเรือซ้าย ด้วยเหล่านาคา ส่วนหน้าหัวเรือเชิดด้วยเทวนาครอดด้านบนท้าววิรูปักษ์ระ นาคประทานพร ตามด้วยมณฑปวัดเทวันคุ้มกันทั้งซ้ายขวา ปาทิสากับป่าเทพปิดทรงนาคาเปิดโลกทั้งสามหน้าบุษบกที่ยกประทับองค์สัมมา ส่วนกลางบุษบกหน้าย่อฐานด้านหน้ากระดานแบ่งสิงท่อนไม้บัวคว่ำบัวหงายขึ้นไหลด้วยขี้เลื่อยฐานประทับยอดเสา ขึ้นกาบบัว และขณะนี้เรามีขบวนนางรำนาง ลากกว่าหนึ่งร้อยชีวิตนำศิลปะการแสดงทางภาคใต้ร่วมโชว์ดังต่อไปนี้ขบวนที่หนึ่งกินรีเทวีศรีสุราษฎร์นาคกลายขบวนที่สองสาว เที่ยวแดนดินถิ่นลุ่มน้ำแม่น้ำตาปี ขบวนที่สามนางลากเชือกเส้นรวมศรัทธา
โนงเด้งโนงแกลง นี่แหละละเสียงเพลงชาวใต้ ตะลุงละเป็นของคนไทยมาแปลงเปลี่ยนไปและเป็นสากล ชิงชับ
ขอเสียงประมือให้กับนางรำสาวปักใต้ชวนเที่ยวดินแดนทีมล้ำลุ่มแม่น้ำตาปีค่ะ
รับโม เพลงมงละของกลองมาปน บรรเลงเป็นเพลงสากลคิดคนละเต้นรำแบบใหม่
อ๋อห้องเอ้ยพวกเราเสียงเพลงตะลุงเยาวยวนใจ ช่วยกันเผยแพร่ไปให้โลกชม เพลงเอ้ยชาวใต้คนไทยละนี้ควรนิยมฝรั่งไทยละมาได้เริงรมชื่นชมละตะลุงสากล
โนงเด้งโนงแกลง นี่แหละละเสียงเพลงชาวใต้ ตะลุงละเป็นของคนไทยมาแปลงเปลี่ยนไปและเป็นสากล
ชิงชับ กรับโมงเพลงมงละของกลองมาปน บรรเลงละเป็นเพลงสากลคิดคนละเต้นรำแบบใหม่
และชุดขบวนที่สามนางลากเชือกสองเส้นรวมแรงศรัทธา
ช่วยกันเผยแพร่ไปให้โลกชม เพลงเอ่ยชาวใต้คนไทยและนี้ควรนิยม ฝรั่งไทยละมาได้เริ่มรมชื่นชมและตะลุงสากล พี่บ้าเออ
ว่าพรือน้อง
ว่าเพลงนั่งลุงบ้านเรานี่ว่าร้อย หู
อ้าวมันรั่วอยู่แล้วน้องเอ้ย
แล้วมาท่านไหมพี่บ่าว
มาท่านและน้องบ่าว
เทว่าได้แรง
เขาเดี๋ยวว่าคุยนะ
ได้แรง
เอา
ได้แรง
เอา
โนงเน่งโนงแคล
และ
นี่แหละละเสียงเพลงชาวใต้
เรือพนมพระทางบกที่นำมาในวันนี้จากวัดอุทยารามหรือวัดโด
ตะลุงละเป็นของคนไทยมาแปลงเปลี่ยนไปละเป็นสากล
เป็นเรือพนมพระทางขนาดเล็ก
ชิงชับพึก
วันชมเชยในงานประจำปีชักพระทอดพระป่าแข่งเรือยาวประจำปีพุทธศักราช
กลับ เพลงลงละของลงมาปน บรรเลงละเป็นเพลงสากล
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ฮิปบนละเต้นรำแบบลอย
ตัวเรือ ขึ้นรวบด้วยขี้เลื่อยเสมือนจริงปั้นดิบขึ้นลายหน้าสิงขบเขี้ยวพุตูม
อ๋อเอ้ยพวกเราเสียงเพลงตะลุงยาว
ดินเผาขึ้นกาบก้าน ขบสลัดดอกด้านล่างใบตองตานีซ่อนกีบกระจับเป็นม่านอุบะสามชั้นมาลาซ่อนทับประดับดำเรือ
ยวนใจ ช่วยกันเผยแพร่ไปให้โลก
ซ้ายขวาขนาบด้วยเหล่านาคาส่วนหน้า
เพลงเอ
หัวเรือชิด
๋ยชาวใต
ด้วยเทว้นรสีนาครอด
คนไทยและนี้ควรนิยม
ด้านบนท้าววิรูปปั้นปักราชาแห่งนาคาประธานพร
ฝรั่งไทยละมาได้เริ่ม ชื่นชมละตะลุงสากล
ตามด้วยมนดบยกป้ายวัดเทวันคุ้มกันทั้งซ้ายขวาพระฤาษีกัดพระเทพบิดทรงนาคาเปิดโลกทั้งสามหน้าบุษบกที่ประทับองค์สัมมาส่วนกลางบุษบกหน้าย่อฐานล่างหน้ากระดานแบ่งสีทองใบบัวคว่ำบัวหงายขึ้นลายด้วยขี้เลื่อยฐานประทับย่อเสาขึ้นกาบบัวจงกลหัวเสาคันถวยปั้นเสริมขี้เลื่อยเชิงก่อนหน้าย่อห้าชั้นงานไม้
ฝรั่งไทยละมาได้เริ่มลง ชื่นชมละตะลุงสากล